เลือกเลย
เลือกอยู่แล้วสแปมเมอร์ไลออน
รีเจนมันจะหลอนๆนะ
อ้า
<chuckles> เชี่ยไม่ได้เล่นแล้ววันนี้
แม่งไอ้ปากกู
<chuckles> ไม่ได้เล่นแล้ว
และใครเดี๋ยวนะถ้ากูเลือกไว้นอก
นี่ไง
เอาอีหนูมาแล้วกัน
ได้หมด เอ้ยหนู
โอ้แม่งเกินคาดไม่คิดว่าแม่งจะเลือกแบบ ไอ้เหี้ยหัวแม่งตรงกูชิบหายเลย
สองตาติดแล้ว
มันอ่านข้อมูลกูว่าไอ้สัตว์ยัดแม่ลบล้างก่อน
ไม่ได้เล่นนานละอยากเล่นจัง
อะไรวะเวทคิงอ่ะอ๋อสไนเปอร์
<chuckles>
ไอ้บ้างมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
เออ Touch me bro Touch me
โอเค ทัชแล้วก็จะไม่บอกว่าจะเล่นตีไกลวะไม่งั้นเอาตัวตีใกล้มาได้ มันจะได้เลนจะได้สมดุลกัน ไม่งั้นกูเอาเทนช์หรือเอาทัชมาก็เฟี้ยว แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนี่เลยว่ะ Spirit Breaker ตัวโคตรเก่ง
ไม่มีตัวล้วงอ่ะน่าจะเล่นสบายเลยตอนนี้ยกเว้น ดี เค อย่างเดียวบิงมา
ต้องดูเลนแล้วเท่านั้นนะ
เชื่อ ดี เค
ต้องรอดูใน lane phase ละว่า lane phase เราประคองกันได้ดีแค่ไหน เอาตรงช่วงหลังกูเจอลีน่าแล้วกูรู้สึกว่าแบบว่ากูไม่เชื่อใครในใครสักคนเลยกูไม่ศรัทธาในใครทั้งนั้น
Trails?
ตาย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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
No, this way.
ตัว
กำลังวิ่งไป วิ่งไปเลย
Wait a minute.
ไม่โดน วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
Just follow my trail. I'll lead the way.
ไอ้เหี้ยเอ้ย คูลดาวมาพอดี
เดี๋ยวสลัดคลิปให้นะบังระวังด้วย
In blood trails.
ก็เอาลูบิกลูบิกดีกว่า
อืมนัดเดียวไอ้เหี้ย
I'm keen.
แต่เล่นได้แล้วนะมันอ่ะ
ช่วยเล่นอื่นเลยก็ได้นะ
โอเคโอเค
น่าจะสบายละ
Here we go.
กระจง
Got this strong.
Always use my trees. Don't you know something? Got ya. Ready for some kick. Can see the rooms again. Go this way.
You get nothing. Good day, sir.
Incoming. Spruce things up.
Middle tower is under attack.
Blood trails. You obviously weren't born for this. I suppose. Uh-huh. Now I'm always on the right trail. Hey, you want to see something really cool? That's a bingo! Not yeah.
Run off. Aw, I was wrong with them.
I'm keen. Not literally. Hello there. This
Your middle tower faces a
just follow my tail.
ควรให้แอคมีบิงก่อนนะ
Life is now active.
Rat, I tell you. Hey, you!
The enemy attacks your middle tower.
My tail's a sail.
Run off.
Get off me!
Your top tower is under attack.
Literally.
Attacks your top tower.
มันมีตัวค้ำให้เลือดไม่พอ
Your top tower is falling.
Oh, mate.
It is falling.
Here's a
ถอยดีกว่า
Uh-huh.
เยอะมันมีตัวค้ำให้ตลอด
ถอยไปฟาร์มไปบังเอาให้ได้ของก่อนแล้วค่อยมา
No worries, huh? What's a warning? Don't leave
โอ้ชิบแอบแรงเชี่ยกูนึกว่าของคลิปป่าไอสัตว์เจ็ดแม่
Prepare for pain. We can make a little tour. Always with my trip. It's not even my birthday.
มี skill แล้วหมดแล้ว
จีแอครัวๆ
I'm on it. Spruce things up. Watch out, one yet. Ready.
Ready, going.
Middle tower is under attack.
Leave it.
Where will the line be drawn?
หายหมด แล้วด้วย
Uh-huh.
Your middle tower is under attack. Dire structures are fortified.
You notice that? Got heaps of Ever seen someone bleed out? Yep.
Wait a minute.
โอ้
Hey.
มีเอ็กโค
I'll do the right way.
ไอ้เหี้ยว่าทำไมเดินมาสัตว์เอ็กโค
บัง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 ชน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 บัง
Who we fighting? I'll lead the way. This is what I'm Chin up. This'll only
ไม่พอ
Remember where we're going. Do
damage ไม่พอตอนเนี้ย
กูพยายามแล้ว
This.
ไม่แต่เพื่อนเกิดมาน่าจะได้อยู่นะ
It's what I do. Go this way. Leave it. Acorn in your
ตัดกูชนสมก
โอ้ยเหี้ย
I
ทิ้งสามตัวตอนเนี้ย
knackered.
ต้องกลับมานะไม่งั้นไม่ไหวไม่งั้นน่าแตก อืมดีเคจะขึ้นฮาร์ดด้วย ระวังนะบังมันบิงสามตัวนะ
ดีน่าบีเคบี
แอคจะได้แอคได้กดสะท้อนละ ยิงได้นะไอ้เหี้ย ระวังระวังบังค่อยๆยิง เอาบอล
อ่ะ
เอาบอลอากานิมเอาบอลเอาบอลอากานิมมันก็เลยกล้าเล่น โอ้โห
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยไอ้โคก็ได้โอ้ไอ้โคไปแล้ว กำลังไปกำลังไปกำลังไปเล่นได้เล่นได้เล่นได้
Dust of appearance.
เฮียเออเช็ค เฮ้ยเฮ้ย
Oh, good to go with your best. Got any scraws? Pick a line.
Tower is under attack.
ไม่ทันน่ะ
Your middle tower is under attack.
ถูกไปแล้ว บางยิงยิงได้ไหม ยิงยิงก็ได้มั้งเพื่อน เหี้ยเดี๋ยวฟาดเลย
โอ้ยเออเช็ค <laughs> เอ็กโคเอ็กโคพื้น
Always
ไอ้เข้าพื้น
เออ ต้องบายแหละเจ็ดสิบวิอะ
Sure. This way.
I think I think give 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 him
Probably the right way.
if you if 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 they want.
I'm on it. Here's a happy little bow. Anyone know where we're going?
Dire structures are fortified.
ต้องซื้อจริงๆซื้อได้อะ
Yeah.
ยัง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  โอ้ยต้องซื้อแล้ววะไอ้เหี้ย Go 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 go.
Up. Yeah, yeah. Always. You said you could stroll in
Nice.
ถ้าเมื่อกี้ไม่พลาดตายตอนเนี้ยเราน่าจะ เก่งกว่ามันละ
ไม่ไม่ไม่เราเราเก่งก็จริงเว้ยเพื่อนแต่ว่ามันอันนี้เว้ย มันยากสำหรับเราตรงที่ว่าถ้าเราไม่มี vision มันเล่นยาก
ใช่ใช่ใช่
เราได้ตรงที่ว่าเรามี vision ดีเว้ย
Bye. Did you say
แล้วเรา first step นะเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่เขา first step
Fortified.
Hang on.
กู safe จัดๆเลยนะ เล่นไป
One in the
Get Rosh get Rosh Roshan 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 บังบังบัง Roshan Roshan ต้อง Roshan Roshan they they flow they flow
You couldn't stop me.
ไม่ทันละ
This way.
ต่อตีนจัด
โอเคโอเค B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 
Who we fight? I'll get over it.
ถอยก็ดีนะบัง
ถอยเลยถอยเลยเออ
And sing it. I'm under attack. I aim to please.
กูถอยกูถอยกูถอย
Come on.
ถอยได้ปะ
น่าจะไม่แต่มีบาย
กูจะเดี๋ยวกลับ
My ears.
ไม่ ถอยเอาเลยบัง
Roshan has fallen to the Radiant.
Immortality.
Nah, yeah. Yeah.
กูสกิลบ้านได้
Tails, what an egg! Like invisible.
นี่ได้อยู่นะ
Well,
Middle tower is fallen.
อีนี่หลอนอีนี่หลอน
Nothing to it. No worries. This way. Ready.
อุ้ยเชี่ย
Any blood trails?
ยังไม่เสียจิต
You smell something?
ตะกี้ดีเคยืนเออเลยเหี้ย
Dip this way. What's a warning shot? Acorn in your eye! Does anyone know where we're going?
นะพอเล่นไหมวะ
ถ้าตัวคอซื้ออะได้
That's the one.
ให้กูจับปะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้กูยิงยืนในป้อมก่อนเออ
Ready?
อุ้ยเกือบถูกได้สอง
เอา
เอาป้องก่อนเอาป้องก่อนป้องก่อน
Enemy's middle tower has fallen.
Maybe we maybe we can we, we can help.
Run from such structures are fortified.
Go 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 go.
Pink.
เออเอาบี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 
ถอยถอยถอย
Yep. I've been patient.
เพื่อนเล่นอยู่นะบัง
This way looks clear.
นาทีกูมีเกิดไอ้เหี้ย
อ่าละ ถอยได้ไหมบัง ถ้าไม่มีเกิดถอยเลย วับวับวับโอเค
I'm keen. Stay in the trees.
วับได้วับเลยเพื่อน
Not yet. You smell something?
Rattle the gong. Yeah, go, go, go. Right.
ยังจะลึก
Yoinks. Why? How? Who's the other side?
ยิงป้อมไหวปะกูไม่ยิงป้อมอย่างเดียวได้ไหม
โอ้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 เจ็บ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 
Paws are peddling.
ถอยถอยถอย
Yeah, see a crunch move.
มันกลับมัน กลับ ไปได้นะไม่ครบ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 
go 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 go
I'll lead the way. Listen. Go, go!
บังมึงอะทันเหรอ
That's the one.
อ่านอยู่ ลงอะไรวะเนี่ย
Now I Yeah.
โอ้
What?
ปลุกรอ
What I do?
มีตัวแตกเลยเฮีย
Oh,
You
I'm always on the right track.
ยิงได้ปะ
Just follow my trail.
บังหันหน้าหนี
Where are you going?
Trail.
ไม่เกิด
เฮ้ยไม่รอดนะเอาสิเว้ยยิงแม่งอ่ะสู้ต่อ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 
Yes, you
อย่าซูมเลยเพื่อนจังหวะนี้ต้องยิงอย่างเดียวแล้วเพื่อนถอยก็ดีนะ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 
เฮีย
เพื่อนต้องบายนะวินวอล์ก
Structures are fortified. Your middle barracks are under attack. You let the enemy cut through your center. Middle barracks. Barracks has fallen.
Dire structures are fortified.
โดนดอเรนเจอร์บิงโกยิงระวัง
Why is everyone always blaming me? Sure.
ตัวเดียวตัวเดียว
Nothing to it. Wait, it's don't mind Always a step ahead. Spruce things up a little. Piece of this. It's all on my Chill. Always use my tricks. Yep. Anyone know where to go? Better just the tree.
จัดการดอลเลนเจอร์ไงดีวะถึกชิบหาย
You couldn't stop me.
กูยิงไม่ เข้า
มังกี้
Look not in
กี้เหรอ
Pause the pedal.
น่าจะต้องมังกี้ป่ะงั้นอ่ะ
I'll suss it.
มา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 ไม่มาแล้ว
Ripper. Can't outrun a wildfire. I'm king. Acorn in your eye. This way. Yep.
ถ้าพลาดก็ตายเลยอ่ะ
Leave it. Just doing my thing. Okay. What heaps of
เอาป้อมได้ปะเอาป้อมได้ไหมเอาป้อมได้ไหม
Better not end up anywhere sus.
เหี้ยเกม ที ไอ วะเนี่ยไอ้เหี้ยจะหมดอยู่แล้วที่
รออะไรอ่ะ
Incoming.
โอ้ยเอ้ยตึงเปี้ย
Just follow my tail. Yeah, I see it. Find the branch.
Where's the murder start?
มันมากันแล้วนะระวัง
Right. No worries.
เหี้ยประมาทเกิน
เป็นต้นไฟแล้วเออดีซื้อมังกี้เฮีย เฮ้ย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 
Yeah.
ความโกรธแค้นนะ
Wicked.
มึงอย่าเพิ่งมาหลุดตอนนี้ได้ไหมไอ้เฮียตอนจังหวะสำคัญในสัตว์ เฮีย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
Now the fight resumes, but it follows the same thread.
เฮ้ย
This is about all I need to get started. Probably the right way. I'm keen.
กุ้มรอเทียร์ห้าแน่
You smell something? Did you see a branch move? You couldn't stop me. Scurry out of it. Just follow my trail. Now you tell me. Hang on, of course. Always on the right trail. Ripper. I'll suss it. Yeah, I see it. I'll lead the way. Do on the way. Rattle the dogs. What an egg! Leave it.
เชี่ยน่ากลัว ว่ะ
Heaps of it.
ไม่กล้า ฟาร์มเลย
Anyone know where we're going?
อย่าเข้าป่าเรานะอย่าเข้าป่าเรานะออกนะ อันตรายที่หายเลยนะ
What? This way? Go this way. Watch it. Probably the right way. Route shot. Take one.
你
ติโซ
I'm keen.
ดีไอ้ตัวเยอะ
Yep.
ได้เอเปกว่ะ
ก็ดี
Yeah.
มึงรอดูดอลเลเจอร์เลยดอลเลเจอร์เอเปกไอ้สัส
It's how I live.
ดูดูดีอย่าแปะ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 
จะบ้า
กู ดี วาย เลเปียแม่งเลยแล้วกัน เอ้ยออกมังกี้ดีกว่า
Trending time.
กูออกมังกี้คนก็ได้นะยิงทะลุเกาะ แรงด้วย
One in the groove.
เสกกับเอ็นชั้นมีเสกอะตอนเนี้ย
Roshan has fallen to the Radiant.
Always a Uh-huh.
ครบยังของฟ้าครบครบห้าคน
You smell something. Yep.
อืมโดนแต่กูบอกเลยว่าโดน
You know, no way.
ที่อ่ะ
มีบายเปล่า
ไอ้เหี้ยขาดเกิดร้อยกว่า ขาดร้อยกว่า
I hate to
แค่เก็บไปกล้องมันกัน ไอ้ดอลเลนเจอร์มันปีศาจแล้วอะตอนเนี้ย
ว่าเช็คมันยังไม่ได้บายแบ็กเลย ไอ้นั่นน่ะมังกี้ยังไม่เช็คคู่เลย
โอ้ย มันปีศาจแล้วตอนเนี้ย
ไม่สู้ไงแล้วมันสู้ยากอ่ะ
เจ็บไม่พอเทียห้ามแบบพวก แตกต่างชิบหายเลย
สุดๆแล้วไอ้เหี้ย